ครับนี่คือวิธีหาหลักหน่วยบนนะครับ ในที่นี้เราก็จะใช้เลขของรางวัลที่1นะในแต่ละงวดมาเป็นตัวทำ แต่ว่าจะใช้ทำ3ตัว ของรางวัลที่1นั่นแหละ สมมติว่าอย่างที่มันออก4 7 4 3 1 4 8เนี่ยเราก็จะใช้แค่148มาเป็นตัวทำนะ อย่างงวดที่มันออก5 9 4 8 2 5ก็จะใช้825มาเป็นตัวทำนะครับคือใช้3ตัวข้างหลัง ของรางวัลที่1แบบนี้แหละทำทุกงวดนะ ตัวอย่างการทำครั้งแรกก็คือ เอาหลักหน่วยกับหลักร้อยบวกกัน หลักหน่วยกับหลักร้อยบวกกันนะครับ ก็ได้1กับ8บวกก็ได้9ทีนี้ ก็เอา9มาตั้ง เอา9มาตั้งไว้ แล้วก็นับไป3ตำแหน่งนะครับนับไป3ตำแหน่ง0 1 2เนี่ยก็คือนับไป3ตำแหน่งนับเพิ่มไปข้างหน้านะนับเพิ่มไปข้างหน้า9ตัวที่2นี่จะนับถอยหลังนะจะไม่นับขึ้นจะนับถอยลง ก็คือ เพื่อความเข้าใจอันดีง่ายๆก็คือเอา7นั่นแหละบวกนะตัวนี้ตัว9แถวที่2ก็คือ ให้เอา7บวก เอา7บวกทุกตัวก็คือในตำแหน่ง เลขที่มาเป็นตัวตั้งเนี่ยนะตัวที่2นี่คือให้เอา7บวก ทุกตำแหน่งเลยนี่ก็ต้องเอา7บวก ต้องเอา7บวกแต่วิธีทำผมจะไม่ทำออกมาแบบนั้นก็คือจะนับถอยลงเลย ก็คือจะนับถอยลงเลยก็คือ9 8 7ไม่เอาก็มันมาเอาตรงที่ตำแหน่ง6เนี่ย6 5 4เนี่ยนะก็ได้มาแล้ว ทีนี้ไอ้เลข5ตัวเนี่ยที่เห็นเนี่ยนะใน5ตัวเนี่ย ก็คือจะเป็นสูตร นะเนี่ยตัว5ตัวเนี่ยจะเป็นสูตรก็คือ ให้ดูที่หลักหน่วยหลักหน่วย8เป็นอะไร นะ8เป็นอะไร หลักหน่วยเนี่ยมันเป็นเลข8ก็มาดูที่ช่องสูตร ที่ทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยคือตัวนี้ อันนี้ต้องจดเอานะต้องจดเอาตรงนี้ นะครับเมื่อจดเอาไว้แล้วเราก็จะเอาไปเทียบยังไงก็อ่านดูตามนี้เลยเนี่ย อ่านดูตามที่เขียนไว้เนี่ย หลักหน่วยบนเป็น0ถึง9เนี่ยก็คือตัวนี้0ถึง2 3 4 5 6 7 8 9เนี่ย ใช้เทียบกับหลักหน่วยบนนะครับ มาดู8ในช่องที่มันมีเลข8นะ หลักหน่วยบน มันก็จะมี4 3 2 1 5เราก็เอามันไปชนเทียบกับไอ้3ตัวนี้นะ3ตัวที่เรา นับกันออกมาได้ครั้งแรกเนี่ย มันก็จะชนออกมาได้เป็น2 5 4เป็นหลักหน่วยในงวดต่อไปที่จะออกก็คือจะต้องมี2มี5มี4นี่แหละ มันก็ออก8 2 5พอดีเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกสัก 2-3 วิครั้ง หลักร้อยบวกหลักหน่วยเนี่ยก็8กับ5บวกกันเท่ากับ13เราจะเอาแค่3มาทำ เอาแค่3เอาหลักหน่วยนั่นแหละ เอา3มาเป็นตัวตั้งไว้ก่อน นับไป3แล้วก็4 5 6ไป3ตำแหน่ง แล้วก็นับย้อนลงไปอีก3ไม่เอา2ไม่เอา1ไม่เอาเอา0 9 8เนี่ย เอา0 9 8ง่ายที่สุดก็คือเอา7นั่นแหละบวกนะอย่างที่บอกไปแล้ว เนี่ยได้มา6ตัวแล้วเราก็เอาไปเทียบที่หลักหน่วย หลักหน่วยนี่แหละก็คือมันเป็นเลข5ก็ไปดูที่ช่องตารางเมื่อกี้นี่ มันก็จะมีเลข50187นะมี50187แล้วก็เอาเทียบกันทีนี้ กับ6ตัวนี้มันได้อะไรมันก็ได้มา0มา5แล้วก็8ด้วยตัวนึงเนี่ยก็คือจะเป็นหลักหน่วยในงวดต่อไป นะเป็นหลักหน่วยในงวดต่อไป อยากตัดให้มันเหลือ2ตัวก็คือเอา5นี่แหละมานับ5 6 7เนี่ย8มันก็จะถูกตัดออกไปแล้วเห็นไหมเนี่ย มันก็จะเหลือแค่0กับ5เนี่ย แบบนี้ก็ได้นะถ้าไม่ต้องการ3ตัวแค่เหลือนี่ก็มันก็จะเหลือ2ตัวแต่ในวิธีตัวอย่างนี้ จะเอาไว้3ตัวเพื่อความปลอดภัย ทีนี้มาดูงวดที่มันออก3 6 3 0เราก็เอา6กับ0มาตั้งเหมือนเดิม หลักร้อยกับหลักหน่วยบวกกันได้กับ6ก็6มาตั้งเนี่ยนะ6มาตั้งไป2แถวก่อน ทีนี้6เนี่ยมันจะต้องนับย้ำนะ6 7 8ไป3ตำแหน่ง6ตัวนี้ ต้องนับถอยหลังลง นับถอยลงก็คือ6ไม่เอา5ไม่เอา4ไม่เอาแต่เอา3 2 1เนี่ยนะจะเอา3 2 1เนี่ยคือวิธีของมัน แล้วก็ ดูตำแหน่งเลข0ของหลักหน่วยงวดที่แล้วมันเป็นอะไร เรา มันจะมีอยู่เลข5ตัวนี่แหละนี่ก็คือ ไอ้1 3 6 8 7นี่แหละ เอามาชนกับตัวนี้ไอ้6ตัวข้างบนเนี่ยนะเนี่ย มันก็จะได้มาเป็น1 6 8 7 3นะ1 6 8 7 3แต่มันเหลือ168เพราะว่าใช้วิธีตัดเนี่ยก็ตัวที่วิธีตัดก็ตัวนี้แหละทำไว้ให้ดูนี่ก็คือเอา0นี่แหละมานับ0 1 2ข้าม3 4 5 6ข้าม7เนี่ยเห็นไหมมันก็เลยจะเหลือแค่168นะ เนี่ย อันนั้นนะคือทำแบบนี้แหละคงเข้าใจแล้วทีนี้จะมาอธิบายตรง P กับ K ตรงนี้ให้อธิเข้าใจกันหน่อย K ในที่นี้ก็คือการนับย้ำเลขตัวตั้งนะครับ เนี่ย K นี่ก็คือนับย้ำเลขตัวตั้งนะ ตัวตั้งมันคือ9มันก็ต้องนับไป901เนี่ยอย่างที่ทำให้ดูนะ P เนี่ยตัว P เนี่ย คือไม่ย้ำตัวตั้งนะไม่ย้ำตัวตั้ง ไม่ย้ำตัวตั้งยังไง ก็อย่างงวดนี้แหละเนี่ย ไม่ย้ำตัวตั้งก็คือตัวตั้งมันเป็น3ก็นับมา4 5 6ไปแค่3ตำแหน่งเนี่ย นี่คือการไม่ย้ำตัวตั้งนะ มันจะใช้ไป2ครั้งแล้วก็สลับมาเป็น2ครั้งนะครับตามที่ เนี่ยตามที่เหตุทำไว้ให้ดูเนี่ย คือมันจะเริ่มมาตั้งแต่งวดนี้แหละ เนี่ย ตั้งแต่งวดวันที่16มกราเนี่ยเห็นไหมมันจะใช้ที่ว่า P P มา2ครั้งก็คือ ไม่ย้ำ P เนี่ยคือไม่ย้ำเลข2เนี่ยก็3 4 5ไปเนี่ย5 6 7ไปเนี่ยเฉพาะ แถวข้างบนเท่านั้น เฉพาะแถวตัวเนี่ยข้างบนตรงนี้ ทุกงวด ทำไมต้องทำแบบนี้ก็เพราะว่าเป็นการหลบตัวเลขที่มันจะหลุดไม่ให้มันหลุดนั่นแหละ นอกนั้นก็นับเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมทุกขั้นตอนนะครับเนี่ยคือตัว K เนี่ยมันย้ำเห็นไหมเนี่ย K คือย้ำตัวตั้งก็คือเอา2มาย้ำนับไปด้วย เนี่ย เอา9มานับย้ำไปด้วยนะครับคือแบบนี้คงพอจะเข้าใจนะ เอาทีนี้จะมาให้ดูช่องโหว่เล็กๆตัวหนึ่งที่สังเกตเห็น อันนี้ก็คือจะบอกให้สะกิดใจให้รู้ไว้ตอนนั้นเองนะ มันก็คือเนี่ยให้ดูตำแหน่งตรงนี้แหละว่าทำไมมันถึงมีเลข4ตัวเฉพาะ ไอตัวแถวที่2ที่เราใช้นี่แหละเนี่ยนะ ไม่ต้องไปดูแถวอื่น ก็คือเนี่ยเอา7บวกใช่ไหม7บวก4ก็คือ11นี่แหละก็นับ1 2 3แต่ว่ามันออก8นี่แหละ นี่แหละคือบางทีมันต้องนับลงมา4ตัว เนี่ยแทนที่มันจะอยู่แค่109เนี่ยมันมาแบบนี้กี่ครั้ง โอ้ยนานๆทีมันมานะปีหนึ่งมันมา2ครั้งเนี่ย ตัวเนี้ยเนี่ย มันมา2ครั้ง ก็เลยเอามา ไม่ใช้วิธีนั้นก็เลยใช้มาแค่3ตัว3ตัว3ตัวนี่เห็นไหมที่ผมถอยลงให้ดู3ตัว3ตัวเนี่ย นี่แหละมันจะมีมาแบบนี้อยู่เหมือนกัน อย่าลืม วิธีใช้ P กับ K ก็คือ เนี่ยอย่างงวดที่ทำมานี่แหละก็คุณก็เอาไปใช้ต่อตามที่ผมทำมาแล้วนี่แหละ งวด16มกราเนี่ยมันยังเป็นในตำแหน่ง K เนี่ยมันก็เลยย้ำเลข9ข้างบนเห็นไหมเนี่ยมันก็เลยย้ำอยู่เนี่ย แต่พอ1กุมภามันจะต้องเปลี่ยนเป็น P ใช้ไปอีก2งวดนะ มันก็จะท้ายไปอีก2งวดก็หยุดสลับไปอีก2งวดกับ K อย่างเงี้ยมันจะสลับกันทีละ2คือในช่องที่ว่าเป็น P กับ K เนี่ยมันจะสลับใช้กันไปครั้งละ2งวด2งวด2งวดนะ เนี่ยอย่างที่ทำไว้ให้ดูเนี่ยแหละเนี่ย นี่ก็ K นี่ก็ K นะมันก็คือย้ำตรงนี้ตรงข้างบนเลข4เนี่ย ใช้ไป2งวดนะทีนี้ก็มาใช้ตัว P ไปอีก2งวดแล้วก็ K มาอีก2งวดเนี่ย เพราะว่าที่ต้องทำแบบนี้ก็อย่างที่บอกมันจะหลบ ตำแหน่งที่มันจะผิดเพิ่มขึ้นมันก็เลยให้ผิดน้อยลงนั่นแหละไม่งั้นมันจะผิดเยอะกว่านี้อีกนะครับ หวังว่าคงเข้าใจนะครับ